หยังก่อน
มะม่วงพันธุ์นี่อย่างคือดกเลยครับพี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย ปาดติดดินเลยครับพี่น้อง
หยังบ่ ลูกชายเอาอันลูกเคยเอามา
ลูกเคยเอามาปลูกไว้คุณแม่ว่า
เด็ดหลายแล้วเนี่ย
เอาไปกินหลายแล้ว
แม่นเอาไปกินหลายแล้ว
โอ้มันกินสมบ่ครับพันธุ์เนี่ย
อันกะบ่สมกะบ่หยังก็ธรรมดา
โอ้ธรรมดา บ่ซิมหรอกครับเดี๋ยวนี้ญาติบ่เบิดหน่วยใหญ่โพดจะไว้ให้คุณแม่เพิ่นกินครับจะเอาเป็นหน่วยนี้เนาะคุณแม่เนาะ ซิม
จ้าเอาโลด
นี่ครับ นี่ซิมให้พี่น้องเบิ่งครับ นั่งรถคุณแม่บ่เป็นหยังนั่งรถเอาซั่น บ้านเฮาดอก สวนเฮาดอกนั่งเลย เดี๋ยวจะซิมพันธุ์นี้ก่อนครับพี่น้องครับ มันเป็นพันธุ์หยังก่อนครับแม่ สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> คุณแม่อิหยังก่อนครับเนี่ย
แม่ติง
แม่ติงครับแม่ติงบ้านม่วง
บ้านโคกศรี
บ้านโคกศรีเนาะแต่บางคนก็จะเอิ้นบ้านม่วงน้อยบ่
แม่น บ้านม่วงน้อย
เอิ้นบ้านม่วงน้อย
บ้านโคกศรี
ล้มจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ล้มจักหน่อยก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ <laughs> สวัสดีครับพอดีมื้อนี้มาพ้อคุณแม่ติงนะครับ
เออ
ผมผ่านมาน้าผมที่ว่าที่จะว่าจะมาปลูกอินทผลัมนะครับพี่น้องมาเบิ่งที พอดีมาพ้อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดดีหลายครับพี่น้องครับ มาพ้อหน่อกล้วยครับพี่น้องครับ ก็เลยจะมาขอซื้อน้ำคุณแม่เพิ่นเพื่อที่ว่าจะไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องนี่ครับต้นกล้วยครับเป็นกล้วยหยังครับคุณแม่ครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนาะ ก็ล้มจังน้อยครับพี่น้องมื้อเนี่ยนะครับกล้วยน้ำว้าก็จะมาขอซื้อเพิ่นครับพี่น้อง ขอซื้อหน่อเพิ่นไปปลูกครับพี่น้อง หน่อจักบาทครับคุณแม่
20 บาท
ครับหน่อ20 บาทครับพี่น้องก็ซื้อไปปลูกครับเพื่อที่จะไปขยายครับ นี่ครับ โอ้กำลังออกหน่วยงามๆเลยตัวเนี้ย อันนี้ต้องตัดปีออกบ่ครับคุณแม่เนี่ย
แม่น
พอเพิ่นโดนไปได้ครับตัดปีเนี่ย
กะว่ามันถอดออกเบิดล่ะ
กะว่าถอดออกเบิดก็ตัดปีเลยเห็นบ่
แม่น
โอ้
ลูกมันจะค่อยใหญ่ไว้
ลูกก็ใหญ่ไว้ถ้าเฮาบ่ตัดปีลูกก็สิบ่ใหญ่
แม่น
อ๋อนี่ครับพี่น้องก็ล้มจักหน่อยครับก็จะมาขอ คำแนะนำกับคุณแม่จักหน่อย นะครับคุณแม่เชิญทางนี้นะครับจักหน่อยนะนี่ ให้คำแนะนำพี่ๆน้องๆบ้านเฮาเนี่ย สำหรับคนที่ว่าอยากจะเฮ็ดสวนกล้วยนะครับ นี่ครับโอ้งามหลายครับพี่น้องเพิ่นปลูก
ปลูกบ่ยากดอกปลูกง่ายๆ
นี่ครับเป็นแถวครับพี่น้องเป็นแถวงามหลายครับ ปลูกเป็น3แถวครับก็จะห่างกันอยู่ประมาณ เมตรกว่าๆเนาะครับคุณแม่
เออเม็ดกลัว
เมตรกว่าๆนี่ครับโอ้ลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งจังหน่อยครับ
ลมแห้งค่ะ
พายุจะเข้าอีกแล้วครับเมษาแต่ว่าพายุเข้าครับปีนี้
แม่น
นี่ครับหน่อกล้วยก็จะเอาหน่อประมาณนี้บ่ครับคุณแม่ที่ว่าจะเอาไปขยาย
เออ
เอาตัวนี้คือตัดครับนี่
ตัดออกตัดให้มันเหลือหน่อยๆเนาะ
โอ้นี่ครับเพิ่นตัดออกให้มันเหลือหน่อยๆเนาะ โอ้แต่เสียดายแห้งครับพี่น้องครับตัดออกก็คือว่าล่ะครับผู้เพิ่น
มันก็ขึ้นคือเก่าบ่นั่น
ขึ้น อ๋อขึ้นคือเก่าบ่ครับคุณแม่
แม่นตัวนี้มันก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยามเวลาเฮาออกขยาย
โอ้ตัวนี้สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ๋อครับ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นตัดครับพี่น้องผมก็จะขอซื้อเพิ่นไปจักหาหนอครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะไปขยายต่อครับ นี่ครับสวนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ ทางจะออกมาบ้านในโคกสว่างเนาะบ้านหนองแต้แหละประมาณนี้แหละครับทางลัด
แม่นสิเข้าหนองตะแหล
เป็นทางลัดทางนี้ก็จะเป็นพริกเป็นมะเขือทั้งหลังก็หลายครับมีมะพร้าวครับทั้งหลังคุณครับ มะพร้าวแล้วก็ซับปลาก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องทางมัน ใส่น้ำหดเพิ่นก็จะมาเฮ็ดบ้านโครงการอยู่นี่ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับคุณแม่
แม่น
นี่ครับกำลังก่อสร้างครับเป็นบ้านสวนบรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็จะซื้อเอาน้ำคุณแม่จักหานอตัวนี้คือได้ตัดครับนี่ต้นนี้
ไหนล่ะ
นี่ครับต้นใหญ่
อ๋อมันนั่นอยากอันเนี่ยใบตายก็เลยต
โอ้ใบตายั
ดออก
โอ้ตัดออกคือว่าเพิ่นเป็นโรคบ่ครับเนี่ย
แม่น
เป็นโรคก็ตัดออก
เป็นโรคใบแหมใบนี่เขาละต้องตัดออก
โอ้ตัดทิ่มนี่ครับพี่น้อง หลายครับอยู่นี่กล้วยเพิ่นนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าครับพันธุ์ใหญ่นะครับอยู่นี่
กล้วยน้ำว้า
ทางนี้นะครับกับประมาณงานกลัวๆครับอยู่นี่เป็นกล้วยทั้งหลังก็มีครับมีกล้วยมีกอไผ่ มีฝรั่งมีคาหลายๆอย่างครับพี่น้อง นี่ครับจะพามาชมครับพี่น้องมานี่ชมสวนคุณแม่โอ้บางนี่มะม่วงพันธุ์ใดครับคุณแม่นะครับ
เขียวใหญ่
เขียวเสวยใหญ่บ่ครับ
เขียวใหญ่เขาเอิ้นเขียวใหญ่
เขาเอิ้นเขียวใหญ่บ่ครับ
แม่น
นี่ครับโอ้หน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
เขียวใหญ่
เป็นใน หวานบ่ครับกินสุกเนี่ย
หวาน
โอ้เป็นมะม่วงพันธุ์กินสุก
แม่น
นี่ครับพี่น้องสวนเกษตรคุณแม่นะครับเพิ่นเอิ้นว่าเกษตรนะครับคุณแม่เนี่ย เกษตรแบบพอเพียงเนาะ <laughs> กันที่ว่าโคกหนองนากับบ่แม่น
โอ้เกษตรพอเพียง แม่น
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เกษตรพอเพียงพอได้อยู่ได้กิน
นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินคุณแม่ว่า
จังค่อยบ่ได้ซื้อเพิ่น
ค่อยบ่ได้ซื้อกิน นี่ครับ โอ้พาชมสวนจังหน่อยครับค่อยจะมาตัดเอาให้คุณแม่เพิ่นเอาเนาะกล้วยให้จักหาเนาะครับไปเพิ่นขุดให้
อันนี้ก็กล้วยไข่
โอ้กล้วยไข่ก็มีบ่ครับคุณแม่นี่
แม่น
ปะปนกันบ่ครับ
กล้วยไข่
กล้วยไหนปลูกง่ายครับคุณแม่
กล้วยน้ำว้านี่เราปลูกง่ายค่ะ
นี่ก็กล้วยน้ำว้าบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้องครับกล้วยน้ำว้าเพิ่น หวีบักใหญ่เลยครับ แต่ละเครือนะครับมีแต่หวีใหญ่เครือใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับพี่น้องงามๆเลย กล้วยน้ำว้าก็มีตะไคร้ผมครับพี่น้องทางนี้ครับตะไคร้
นี่บอก
เอาอันนี้มะม่วงพันธุ์ไหนครับคุณแม่เนี่ย
อันนี้อันฮาวทูอีหยังคนเอิ้นฮาวทูว่าซั่น
เอาโอ้ยครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้หน่วยใหญ่แห้งครับพี่น้องเป็นโลครับพี่น้องหน่วยเป็นโลเลย บ่แม่นว่าอาทูบ่ครับคุณแม่
อาทูก็ได้
โอ้บางคนก็ว่าฮาทูสิ
ฮาวทูก็ได้แม่น
แต่ผมว่าคล้ายๆบักม่วงอิสราเอลครับพี่น้องพันธุ์เชอรี่ครับ
<laughs>
ว่าจะขอคุณแม่อยู่หรอกนี่ขอจักหน่วยเด้อนี่จะซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่
จ้าเอาโลด
นี่จะขอคุณแม่เพิ่นคล้ายๆบักม่วงเชอรี่บ่ครับแต่ผมเบิ่งสีผิวเพิ่นแล้วหรือว่ารูปทรงเพิ่นคล้ายๆบักม่วงเชอรี่เลยครับพี่น้อง
ว่ารสชาติให้พี่น้อง เด็ดไปหลายแล้วเนาะ
โอ้เด็ดไปหลายแล้วบ่ครับคุณแม่ดกกันบ่ครับธรรมดานี่ดกกันบ่ครับ
ดก เด็ดไปหลายแล้ว
ดกแฮงหลายแฮง
เมื่ออันลูกเขยกลับเมื่อนั่นก็ถังหนึ่งเมื่อลูกสาวกลับก็ถัง
ครับ อันนี้มันกล้วยหยังครับคุณแม่เนี่ย
กล้วยน้ำว้าคือกัน
โอ้กล้วยน้ำว้าคือกันเอาบ่สูงต้นนี่ครับ
แม่น
เป็นพันธุ์เตี้ยบ่หรือว่าจังได
จักจังไดแต่ว่าปลูกขึ้นมามันจังสี่โลด
โอ้
นี่แหละ
ขอในเด้อหนอเด้อพันธุ์นี่เด้อผมเอาพันธุ์นี่ล่ะพันธุ์เตี้ยนี่ล่ะนี่
ซื้อพันธุ์มันมา นี่ละ
นี่ล่ะเอาพันธุ์เตี้ยเลยโอ้หุ่นครับเพิ่นตัดออกกำลังแตกขึ้น3 หนอ4 หนอครับพี่น้อง
แม่น
นี่แหละครับขอคุณแม่ไปขยายพันธุ์
อยากได้ทางใดก็
ครับ
บอก คนนี่แหละ
ให้คุณแม่กลให้ครับพี่น้องนี่ครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ ลูกใหญ่ๆเลยครับ
พอได้อยู่ได้กิน
งามๆ พอได้อยู่ได้กิน
อันนี้ก็กล้วยไข่
นี่ครับโอ้กล้วยไข่ปลูกปนกันเลยบ่ครับคุณแม่
แม่นกล้วยไข่
โอ้ปลูกปนกันเลยเนาะโอ้คากำลังงาม
ทางที่กะค่าอันมะเขียบต้นไม้
โอ้จะเป็นแถวเป็นหยังไปบักเขียบแล้วครับมีต้น ก่อไผ่ต้นมะพร้าวเหรอครับพี่น้อง
แม่น
โอ้
บักม่วงทางพุ่นแห้งดกเด้อพุ่นน่ะ
ดกบ่แม่
เมื่อวานนี่ก็เด็ดไปสอง
พันธุ์หยังครับบักม่วงเนี่ย
บักม่วงไอ้ อิหยังล่ะ
เดี๋ยวพาชมจังหน่อยครับเดี๋ยวจะมาซิม บักม่วงให้พี่น้องเบิ่ง
ตามฤดู
ให้คุณแม่พาชมจังหน่อย
แล้วก็ อิหยังล่ะไข่
ครับหลายครับปลูกไว้หลายอย่างอยู่ในสวนมันประมาณเนื้อที่ตรงนี้จักไรครับคุณแม่
โอ้ยแม่นจักไรล่ะ ว่าแม่นสิสองอยู่บ่
จำ 2 ไร่อยู่บ่
สองไร
ครับกับประมาณ2 ไร่ครับพี่น้องแต่ว่าของเต็มเลยผมว่า โอ้นี่พันธุ์ใดครับคุณแม่เนี่ย
อันนี้แก้วขมิ้น
โอ้แก้วขมิ้นป้าคือดกเถอะคุณแม่
ต้น แก้วขมิ้น
มึงนะครับพี่น้องแก้วขมิ้น
<laughs>
6-7 หน่วยครับพี่น้อง <laughs> ติดดกๆเลยครับกับปีแรกคือกันบ่ครับเนี่ย
ฮะ
มะม่วงนี่ปลูกจักปีแล้วครับ
มะม่วงนี่ปลูก2 ปีแล้ว
โอ้ 2 ปีครับพี่น้องต้นก็ใหญ่ถือว่าสมควรครับพี่น้องพอสมควร บางต้นก็กินหน่วยเบิดแล้ว
ต้นยงนี่ค่อยปีแล้วเนี่ย
โอ้
วางอัน
ปีที่แล้วต้นยุงนี่
วางไอ้เนี่ยวางเฮาสิเกี่ยวเขา
ปะปนหลายอย่างเนาะคุณแม่เนาะบักนาวข่าตะไคร้ อันนี้ก็กล้วยอีกครับพี่น้องนี่ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆโคกหนองนาแหละครับพี่น้องประเทศจะเป็นคลองน้ำนี่ครับ
แล้วก็ไอ้ขนุนพวกนี้ละ
นี่ครับ โอ้ขนุนต้นน้อยๆออกหน่วยแล้วครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ3 หน่วย4 หน่วยเป็นตอนซ้อนหลายครับ ขนุนเริ่มออกหน่วยแล้ว สายยางก็ หดไปได้บัดบ่ครับคุณแม่เนี่ย
อันก็หดแบบว่าสองมือค่อยหดเท่านึง ต้นอย่างนา
อย่างนากับปลูกโอ้คุณแม่ปลูกผสมผสานเบิดแล้วครับพี่น้อง ทุกอย่างผสมผสานกัน ทางนี้ก็จะเป็นไผ่กิมซุงบ่ครับนี่
แม่น
นี่ครับไผ่ก็มีครับพี่น้อง
ไผ่กิมซุง
กิมซุงแล้วก็มีกล้วยครับโอ้หลายครับพี่น้อง เนื้อที่2 ไร่นี่คือว่าบ่มีพื้นที่ว่างเปล่าแล้วครับพี่น้องปลูกทุกอย่างครับ ทางนี้ก็เป็นป่าครับเลี้ยงป่าในคลองในนี่พร้อม
ในสระ
นี่ครับ
ในต่อกันกับคลอง
ปลูกต้นมะฮุงน้ำโอ้ต้นนี้คือดกแต่ครับคุณแม่เนี่ยพังอหย่างนะครับเนี่ย
บักม่วงไอ้อีหยังก่อเขาเอิ้น
มะม่วงพันธุ์อหย่างคือดกแต่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย ป้าติดดินเลยครับพี่น้อง
จักอีหยังดอกลูกไส้เอาอันลูกเคยเอามาปลูก
ลูกเคยเอามาปลูกไว้คุณแม่ว่า
เด็ดหลายแล้วเนี่ย
เอาไปกินหลายแล้ว
แม่นเอาไปกินหลายแล้ว
โอ้มันกินสมบ่ครับพันเนี่ย
อันกะบ่สมกะบ่หยังกะธรรมดา
โอ้ธรรมดา
เนี่ย บ่เปรี้ยวหน่อยๆน่ะนะ
โอ้เปรี้ยวหน่อยๆแบบกินคล้ายๆแบบว่ากินสมพอดีกินกรอบๆนี่ครับแต่ว่าผมเอาคุณแม่เด็ดแล้ว
แม่น แม่น เด็ดเอาอัน <laughs> ไปให้ซิม
<laughs> อ๋อเอาไปซิมอีกเอาไปซิมกับซิมสั่นผมว่าจะไปซิมบักไอ้ม่วงพันอาจภูนะครับพี่น้อง
เออเจ้าค่อยเอาไปซิมมันนั่นก็ได้
ครับโอ้ดกแข็งครับพี่น้องคุณ นี่ครับ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งครับนี่
อันนี้ก็แก้วขมิ้นคือกันล่ะ
แก้วขมิ้นคือกัน โอ้มีแต่ต้นดกๆครับพี่น้อง
หลายคักแล้วนี่อันนี้ก็ได้
ขนาดว่าเก็บไปหลายเทื่อแล้วเนาะคุณแม่
แม่น
ระบบน้ำนี่ใส่สายยางหดเลยบ่ครับนี่
แม่นใส่สายยางหด
โอ้ยางหดเอา
อันนี้บักม่วงอิหยังเขาเอิ้นบักม่วง
โอ้ตัวนี้ก็เป็นบักม่วงหน่วยใหญ่ๆแก้มแดงครับพี่น้องนี่ โอ้โหพันธุ์อิหยังครับนี่ หลายครับสำหรับบักม่วงเพิ่นครับ
เอ้ยถามซื้อเขาว่าเขียวเสวยล่ะมันบ่แม่นเขียวเสวย
โอ้พอปลูกมาแล้วบ่แม่นเขียวเสวย
แม่น
ตอนเขาไปซื้อเพิ่นว่าเป็นเขียวเสวย นี่ครับปลูกหลายอย่างก็มีต้นสักท้องบ่ครับนี่
นั่นน่ะ แก้มแดงงามเขาบ่
สักท้องบ่ครับคุณแม่นี่
ฮะ
ตรงนี้ต้นสักท้องบ่ครับนี่
อันต้นนั้น อิหยังก็
เพิ่นเอิ้นต้นนี้หยัง
ต้นสัก เออต้นสัก
ต้นสักแล้วเนาะ
แม่น ต้นสัก
นี่ครับโอ้ตรงนี้จะไว้เฮ็ดนาบ่ครับคุณแม่ให้หนึงนี่
แม่น
โอ้นี่ครับก็จะจง
ก็ปลูกต้นไม้รอบ
ปลูกต้นไม้รอบแล้วก็ไว้เฮ็ดนาพร้อมอู้งามหลายครับพี่น้อง
ต้นขี้เหล็กต้นยุงลงไปพุ่นละมีแต่ต้นไม้ต้นแดง้ต้นยางนา
ถ้าเฮ็ดได้ โอ มีต้นไม้ตามแดนตามนี่ปลูกไปเบิดเลยตรงนี้จะเฮ็ดเป็นไร่นาครับ ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวอันนี้ต้นขี้เหล็ก
ขี้เหล็กก็มีครับโอ้มีสุอย่างตัวนี้บ่ได้ซื้อตัวนี้อยากหยังก็
แม่น
เก็บเอาในสวนเจ้าของนี่มากิน นี่ครับ พายางชมยางเที่ยวครับพี่น้องเที่ยวสวนคุณแม่
ขุดคลอง ลงไปพุ่นละนี่
คุณครับ ทางนี้ก็จะเป็นคลองครับ ก็จะมีไร่นาไร่หนึ่งเนาะแม่อยู่กลางเนาะอีกไร่หนึ่งเฮ็ดไว้
แม่น
นี่ก็เป็นคลองน้ำครับพี่น้องงามครับบรรยากาศ ประมาณคล้ายๆกับว่าโคกหนองนาล่ะพี่น้อง <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นหนองนะครับ ข้างบนมันก็จะเป็นบ้านนะครับที่พักนะครับข้างบน นะครับ กล้วยปลูกไว้รอบๆหลายอย่างครับมีหลายอย่าง โอ้ม่วงอีหยังนี่ครับนี่ต้นนี่ม่วงไงนี่
บักม่วงน้อยอันนี้ต้นบักม่วงน้อย
โอ้ม่วงบ้านเฮาปลูกไว้แต่ก่อนฮะ
แม่นไอ้นี่กับป้าพักอีเลิศ
โอ้ยมีเบิดพี่น้องผักอีเลิศ
ป้าพักอีเลิศ
หรือว่าชมพูบ้านเฮาเอิ้นชมพูบ่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น
แม่น ใบชะพู
ชมพู ชมพู มันครับเบี้ยบักม่วงก็เต็มครับพี่น้องครับ
เบี้ยวม่วงน้อย
เบี้ยบักม่วงหน่อย
อันนี้ต้นแค่ปลา
แค่ปลาก็มี
ชูรสต้นชูรส
คุณครับ โอ้มีหลายครับ
อันนี้ต้นบักขนุน
คุณแม่ปลูกทุกอย่าง
นั่นเป็นลูกแล้ว
ปาด ต้นนี้หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง คุณครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับขนุนคุณแม่ โอ้ลมแห้งจังหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ลมแห้ง พายุจะเข้าอีกแล้วหน้าฝนก็ได้ อันนี้บักฮุงพันธุ์ใดนะครับคือเป็นจังซี่บัดนี้
บักฮุ่งอัน <laughs> พัดนี่หยังล่ะพัดไอ้
โอ้แตกงาออกหลายครับพี่น้องต้นเดียวครับดอก
มันอันบ่มีหมาก
ยังให้ได้เป็นหมากมั้งคุณแม่
มันเศร้าเป็นหมาก
โอ้มันเซาเป็นแล้วมันเบิดชุดมันแล้ว
แม่น
กำลังออกดอกครับพี่น้อง แตกแขนงเต็มเลย อันนี้ต้นหยังคุณแม่นี่
ไหนล่ะ
นี่แล้วคือหน่วยงามแท้นี่
นี่หยังก็เขาเอิ้นมะนาวโห่
มะนาวโหโอ้ต้นมะนาวโหเนาะงามเนาะแต่ว่าก็กินก็จะบ่แซ่บปานใดดอกผมว่า
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวแบบพวกมักกินส้มก็จะแซ่บอยู่ครับคนกินส้ม
เปรี้ยว เปรี้ยวคัก
แต่ว่าปลูกประดับนี่ผมว่างามครับออกหน่วยสีงาม
แม่น งามลูกมันออกแดงๆแม่น
ลูกออกแดงๆงามครับ นี่ให้คุณแม่พยายามชมกันครับเดี๋ยวค่อยจะไปอันนี้ ไปเอา
อันนี้มะขามป้อม
หน่อกล้วยโอ้ขามป้อมก็มีพี่น้องปลูกทุกอย่างแล้วนี่คุณแม่เนี่ย
มะขามป้อม
ในสวน หลักๆนี่จะหลายกว่าหมู่นี่น่าจะเป็นกล้วยเนาะคุณแม่
เนี่ย อัน บักพร้าวอันน้ำหอมมันเดี๋ยวก็มักเป็นใบจั่งซี้
ต้นมะพร้าวน้ำหอมเด้ครับ
แม่น
บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปต้นมะพร้าวนี่เขาเจ้าจะบ่ค่อย บ่ตัดใบเด้ครับ
แม่นอยู่
เขาเจ้าจะเหยียบลงมาซื่อนะครับพี่น้องเหยียบลงแบบนี้
แม่น
บ่ตัดออกเหยียบให้มันแห้งเองนะ
อันจะมาใบมันเป็นสีลวกๆอัน
ครับมัน ผมว่าน่าจะมีแนวมากินนะคุณแม่นี่ครับ
ลูกอันเอาอันยาสีดยอดมันอยู่
โอ้เพิ่นสีดยอดไว้อยู่โอ้นี่ครับพี่น้องน่าจะมีแนวกินครับเบิ่งแล้วนี่มีพวกด้วงพวกแมลงแล้วครับนี่เป็นหนอนเป็นหยังแล้วครับนี่
ไอ้คือจังอันพวกหนอนน่ะ
ครับน่าจะเป็นหนอนผมว่าคุณแม่ต้อง
เห็นอยู่เป็นโต แม่น
หายามาสีดไว้คือว่าน่ะท่านั้นเพิ่นก็จะบ่ใหญ่
พอสีดไว้แล้ว
ครับโอ้เป็นเบิดแถวแล้วเนาะครับบักพร้าวแถวนี้ น่าจะเป็นหนอนครับ
นอนลง
โอ้งามแฮงพี่น้องทางยางเฮ็ดเป็นทางยางนะครับก็จะปลูกซ้ายขวา แต่ของผมเป็นแต่เสียดายหลายของผมแบบว่าคูนบ่ใหญ่คือเพิ่นนะครับของผมคูนน้อยๆก็จะปลูกบ่ได้หลายอย่างแบบนี้
โอ้ พอได้ปลูก อยู่นี่มีแต่ปลูกข้าไว้
นี่ครับ พอดีมีโอกาสมาพ้อคุณแม่พอดีคุณค่า งามๆพี่น้องมีทุกอย่าง ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินมาคุณแม่
แม่น
กินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็ขาย
อันนี้บักขามเทศ
ครับ
หวานหวานได้หมากมัน
นี่ครับ โอ้พันหวานบ่ครับคุณแม่โอ้ออกหน่วยแล้วพันหวาน
แม่น หวานอยู่
ครับเทียบกระแซบแล้วครับถ้าเป็นพันหวานผมว่า
หวาน
ครับก๊อกน้ำนี่ก็ต่อมาจากไอ้ โซลาร์เซลล์เขาเลยบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ก็จะเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไว้
แม่น
โอ้บ่ได้เปิดบ่ครับคุณแม่นี่
ปิดอันตัวนั้น
โอ้เพิ่นปิดไว้ครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนแล้วก็สายยางต่อครับพี่น้องหดไป สะเดาครับพี่น้องสะเดาอีหยังนะครับนี่
สะเดาหวาน
โอ้สะเดาหวานบ่
หวาน
เอาซิมได้บ่ครับนี่
ซิมได้
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวไปซิมมึงยอดสะเดาเล็กน้อยครับพี่น้อง ซิม
ก็กินแบบพอดีบ่ขมบ่นั่นเกินไป
บ่ขมแฮง
พอดีอันนี้ก็ต้นบักต้อง
ซื้อมาปลูกบ่ครับคุณแม่สะเดาเนี่ย
แม่น
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะลองซิมมึงครับพี่น้อง ว่าเพิ่นเป็นสะเดาอีหยังครับนี่ ซิมเบิ่งซิมสะเดาครับ <laughs> ซิมสะเดาก่อนก็ไปซิมหมกม่วง ก็จะ ขมอยู่เนาะแม่แต่บ่ขมแฮง
แม่น
บ่แม่นขมแบบ
บ่แม่นแบบ
บ่แซ่บอะนะ
บ่แม่นว่าขมจัดนะ
บ่ได้ขมแบบ
ขมแบบพอดีพอดี
ผักสะเดาบ้านเฮาครับพี่น้อง ก็พอดีเป็นออก ขมๆหน่อยนึงแล้วก็จะออกมันๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวให้คุณแม่เปิดให้เบิ่ง เปิดปุ๊บก็ทำงานเลยบ่ครับคุณแม่
แม่น
นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องบ่ต้องถ่าไฟฟ้านะ นี่เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดให้เบิ่งครับ อ๋อตัวปิดเปิดเพิ่นก็จะอยู่นี่
แม่น
เปิดปุ๊บเพิ่นก็จะทำงานเลย อ๋อตัวนี้ก็คือว่าถ้าเขาจะเอาลงนี่เต็มก็ปล่อยลงไปเลย
เอา แม่น
ครับพี่น้องกำลังทำงานครับ กำลังมาครับรอ เพื่อที่ว่าจะเติมลงไอ้คลองใส่ไก่เนาะครับ แล้วก็ลงไปสระ ครับพี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับกำลังไปน้ำกำลังไปเป็นซัมเมอร์ครับครับ คุณครับ สบายนะครับหน้าฮ้อนก็บ่ต้องยันบ่มีน้ำครับไหลโจกๆเลย
ไหลตลอดบัดเปิด
แต่ว่าแดดออกไหลตลอด ครับ ก็จะไหลแบบนี้แหละครับโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง ครับ ก็จะปล่อยเพิ่นไหลเข้าไปในคลองครับพี่น้องครับ ถ้าคุณแม่จะหดผักนี่คุณแม่ก็จะปิดวาล์วตัวนี้ไว้เห็นไหมครับ
แม่น
อ๋อปิดวาล์วตัวนี้ไว้ก็ให้เพิ่นไปตามก๊อกน้ำแล้วก็เขาก็ไป
ก็ไปตามก๊อกน้ำนั่นล่ะ
ก๊อกน้ำที่ว่าวางไว้เขาก็ไปหดผักเลย
แม่น
ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับไอ้สวนคุณแม่นะครับก็เป็นเกษตรพอเพียงครับพี่น้อง เฮ็ดแบบพอได้กินบ่ได้ซื้อกิน เหลือกินก็ขายปลูกหลายๆอย่างครับพี่น้องปะปนกันไป
แม่น
ครับเดี๋ยวก็จะพาพี่ๆน้องๆไป ชิมเมืองหมกม่วงครับพี่น้องชิมหมกม่วงแล้วก็ จะให้คุณแม่เพิ่นขุดหน่อกล้วยให้นะครับ ครับเดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับพี่น้องบัดนี้ก็จะมาชิมหมกม่วงสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นรสชาติแบบใดครับ พันธุ์อาทูครับพี่น้องครับนี่ กับคุณแม่เอียงก่อนนะลืมซื้อแล้วผมก็ได้
แม่ติ้ง
แม่ติ๋งครับแม่ติ๋งแต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อยผมว่าผมหูจักอยู่ด้วยครับลึงอยู่
ติ
แต่ว่าผมบ่ได้อยู่บ้านโดน
คนจักอยู่บ่
ก็หูจักเนาะพวกแม่ติ๋งพวกไอ้ลุงเฒ่าพวกเนี่ย
แม่น
เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดล่ะแต่ว่ามันหั่น
แม่น พวกกัน
ผู้ใหญ่อยู่บ้านก็บ่ได้บ้านไกลกันเนาะ
ก็เป็นญาติพี่น้องกันกับพวกแม่เฒ่าแม่ปะอาด
ญาติพี่น้องกัน แม่นแต่ว่าบัดนี้มันบ่ได้มาหากันดูนะครับพี่น้องก็เลยบ่ลึง
แม่พวก อ่า แม่น <laughs>
บ่ซิมหรอกครับหน่วยนี้ญาติบ่เบิดหน่วยใหญ่โพดจะไว้ให้คุณแม่เพิ่นกินสุกจะเอาเป็นหน่วยนี้เนาะคุณแม่เนาะ มาซิม
จ้าเอาโลด
นะครับ นี่ซิมให้พี่น้องเบิ่งครับ
เอาซิมเบิ่งดู
เดี๋ยวนั่งรถคุณแม่บ่ไปหยังนั่งรถเอาซั่น
อืม อืม
บ้านเฮาดอก สวนเฮาดอกนั่งเลย
อืม
เดี๋ยวจะซิมพันธุ์นี้ก่อนครับพี่น้องครับ
อืมอืม
<laughs> มันเป็นพันธุ์หยังก่อนครับแม่
ก็อันนี้หยังเลย อันลูกสาวเอิ้นอยู่
นี่ครับพี่น้องจะซิมเบิ่ง2 พันครับ
อืม
ลูกสาวเพิ่นเอามาปลูกกันคุณแม่ว่ามีดก็บ่ได้เอามาครับนี่แหละมีดตัดนี่แหละครับประจำกาย
<laughs>
โอ้เนื้อเพิ่นเหลียงกันนะคุณแม่
มันเป็นยังไงบ่
นี่ครับพี่น้องเนื้อเหลียงๆเห็นบ่เนาะครับนี่ครับเนื้อเหลียง
อืม
ปาดเลยคุณแม่ซิมน้ำบ่นี่
เอาเลยซิมโลด
ครับพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอามาบ่ได้เตรียมพอดีผมมาเบิ่งที พอดีผ่านมามาพ้อคุณแม่ก็เลยแวะถาม นี่ครับคุณแม่บ่ซิมบ่ผมซิมผู้เดียวเลยนี่
ซิมผู้เดียวเลย
นี่ครับพี่น้อง
เห็นเขาบอกว่ากรอบว่าซั่น
กรอบเลยครับพี่น้อง แซ่บอยู่คุณแม่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ติ
แซ่บอยู่ครับ แต่เพิ่นหน่วยบ่ใหญ่ซื่อครับพี่น้อง กรอบแล้วก็จะบ่เปรี้ยวหลายครับจะเปรี้ยวหน่อยๆถ้าผู้ที่ว่า
เปรี้ยวหน่อย
บ่มักกินแก้วก็บ่ต้องจิ้มแก้วเลยผมว่านี่พอดีเลยเนี่ยกินเล่นก็ได้
แม่น กินเลย
แต่บ่มันนะบ่มัน จะกรอบแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงหอมๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะอิ่มก่อน
<laughs>
เดี๋ยวชิมหนึ่งครับพี่น้อง
ซิมหน่วยนี่ลองเบิ่งดูบัดติ
ผมว่าสงสัยแล้วครับพี่น้องนี่ปาดออกเบื้องเนื้อนี่ สีกับสีคล้ายๆกันครับ เบื้องเนื้อแล้วสงสัยแล้วครับพี่น้องนี่ ชิมเลยครับนี่ กรอบดีครับพันธุ์นี่กรอบดีแล้วก็หอมจะบ่เปรี้ยวแห้งครับ เห็นมั้ยเนาะครับนี่เนื้อเพิ่น โอ้เป็นตอนซ้อนหลายครับพี่น้อง สวนคุณแม่มีทุกอย่าง นี่ครับ เดี๋ยวผมชิมก่อน เดี๋ยวคุณแม่ค่อยชิม <laughs> ชิมก่อนคุณแม่ครับนี่ครับพี่น้องเนื้อครับ
คุณแม่ซิมประจำละ
คุณแม่กินประจำอยู่
<laughs> เป็นไหน
กรอบอยู่แม่
ตี
กรอบแซ่บ
<laughs>
ตัวนี้แซ่บครับพี่น้องกรอบแซ่บ จะแซ่บกว่า ตัวนี้ครับพี่น้องนี่แซ่บกว่าพันธุ์นี่หน่อยหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวผมให้คุณแม่ซิมก่อนเดี๋ยวผมก็จะเฉลยว่าเป็นพันธุ์หยังนี่ครับนี่
อย่าให้ซิมต่อท้องสิอันไว้
บ่ซิมบ่ทองไว้เอาหน่อยๆเอาคุณแม่เอาหน่อยหนึงซิมให้พี่น้องเบิ่งนั่นนี่
โอ้
เอาจักหน่อยนะครับเจ้าของสวน นี่ครับคุณแม่ซิมเบิ่ง ตัวนี้นะผมว่า
อืม
สุดยอดเลยล่ะตัวนี้
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นกรอบ
กรอบ
กรอบครับพี่น้องหอมมีความหอมพร้อม นี่ครับ มีความหอม นี่ครับ
คันกินซุปก็สิแซ่บด้วยเนาะ
สุกกระแซบครับพี่น้องนี่ครับเนื้อเพิ่นเห็นไหมครับ เนื้อเหลืองงาม กรอบ เนื้อแน่น ไม่ต้องจิ้มแจ่วเลยเพราะว่าเพิ่นใกล้จะสุกแล้วครับ
แม่น ใกล้แล้ว
จะสุกแล้ว อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ผมว่า
แม่นอยู่
ไปบ่มได้
เอาไปบ่มอ่ะเด้
ครับ อ๋อคุณแม่ไปบ่มอ่ะ
เด็ดไปบ่มแม่น เด็ดไปบ่มแล้วก็มี
ครับ แซ่บหลายครับพี่น้องครับ เนื้องาม
แซ่บ
นาปลูกครับพี่น้องนาปลูกนี่ครับ
เนื้อแน่นดี
เนื้อเนียนเนื้อเนียนหวานหอม แล้ววันนี้กรอบพร้อม
กรอบ กรอบ กรอบพร้อม
ครับกรอบพร้อมแต่ว่าผมว่าเป็นพันธุ์เดียวกันครับพี่น้อง
<laughs>
ตามที่ซิมเมืองแล้วป่ะนี่ พันธุ์เดียวกันกับอยู่อิสราเอลครับที่ว่าเป็นมะม่วงพันธุ์เชอรี่ครับพี่น้องนี่พันธุ์เดียวกันเลย มะม่วงเชอรี่ หรือว่าบ้านเขาอาจจะเอิ้นเป็นอาทูอีทูนะครับพี่น้องครับนี่อาทูอีทูบ้านเขา
อ๋อ ไอ้บักม่วงอัน
ครับก็เอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่ละหม่องนี่ครับพี่น้อง
เตียง อ๋อ
นี่แหละครับพันธุ์เดียวกันเลย
อาทูติ
R2 E2 ครับ
อืม
นี่ครับได้มาซิมมาพอแล้ว ของผมก็เพิ่งจะเสียบกิ่งครับพี่น้อง
อืม
ยังไม่ได้เป็นหน่วย
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็เป็น
เดี๋ยวรอ ครับเดี๋ยวก็เป็นรออีกปีหน้าก็ได้ซิมแล้วครับของผมกิ่งพันธุ์ก็ได้ขยายพันธุ์ หรือว่าผู้ใดอยากได้นี่มาขอคุณแม่ไปขยายพันธุ์ก็ได้รอให้เพิ่นเก็บ
<laughs>
หน่วยเบิดก่อนครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับกับพาพี่ๆน้องๆมาชมสวน ของคุณแม่ติ้งครับ
จ้า
คุณแม่ติ้งเบิ่งสวนเพิ่นก็โอ้สวยงามหลายพี่น้องเป็นตอนซ้อนหลาย
<laughs>
เฮ็ดมาได้จักปีแล้วครับคุณแม่ตอนเริ่มเฮ็ด
เริ่มเฮ็ดบ่
แรกๆเลย
ปีสองปีนี่
โอ้ปีสองปี
สองปีนี่ล่ะ
อ๋อแต่ปีที่สองนี่จะได้เริ่มหลายจังหน่อย
แม่น
ปีแรกก็เฮ็ดหน่อยๆคือเริ่มต้น
ค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆล่ะ
ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดบ้านเฮาก็ ลองไปศึกษาเบิ่งครับเฮ็ดแบบนี้ผมว่า บ่อึดกินครับพี่น้องแล้วก็เหลือกินก็
แบบว่าเฮามีกินตลอด
ครับมีกินตลอดเหลือกินก็ขายได้เนาะครับคุณแม่ครับครับ
แม่น
ก็จะขอจบคลิปก่อนครับพี่น้องครับพาซิมนี่สรุปแล้วครับพี่น้องเป็นมะม่วงพันธุ์เชอรี่พันธุ์เดียวกันนะครับพี่น้อง
แบบว่าเฮาปลูกเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงแบบว่าเฮา
นี่ครับ นี่ครับ
ไอ้ได้กินได้อยู่มีอยู่มีกินน่ะนะ
มีกินตลอด
แม่น
ครับกับกล้วยนี่ก็จักน้อยก็เริ่มได้ขายแล้วก็เป็นนี่หลายเนาะ
กล้วยก็ได้ตัดกินตลอดกล้วยก็ได้
ครับเพราะว่ามันกินบ่ทันมันต้องได้ขาย
แม่น
คือมื้อนี้แหละครับก็คิดง่ายๆมื้อนี้ผมก็บ่เอาซื้อๆครับก็จะซื้อนำคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็ซื้อมาคือกันครับก่อนที่ว่าจะมาปลูกเขาก็จะมาขอซื้อๆก็บ่ได้ครับ
อืม อืม
ก็ต้องซื้อเพิ่นเพื่อที่ว่าจะคืนทุนให้เพิ่น
อืม
เพราะผมได้ไปขยายได้พี่ๆน้องๆสนใจ ผมก็จะขายให้คือกันครับ
พอเอาพันธุ์ต่อไป
ขยายไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็บ่แพงครับ ไปปลูกนำกันครับพี่น้องขยายพันธุ์นำกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับก็จะให้คุณแม่ขุด
<laughs>
หน่อกล้วยครับผมอาจจะไม่ได้ทายนะครับล้มแห้งครับพี่น้องก็จะขุดซอยคุณแม่ ก็จะได้เฝ้าจังน้อยจะไปธุระต่อครับพี่น้องครับก็จะขุดแล้วก็จะเข้าไปไว้ในบ้านนะครับ ตอนแลงค่อยจะไปปลูกครับพี่น้องครับ กาน้อยโคกกลางขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม
จ้า <laughs>
ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมา ถ้าพ่อเบิดก่อนเดี๋ยวพามาชิมหมกม่วงสุกน้ำคุณแม่อีกครับ
จะค่อยมาซิม
<laughs> ครับ พันชลีครับคุณแม่ก็ใจดีครับครับขออนุญาตไปกนนอกกล้วยก่อนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม